ช่วงนี้พบกับตลกคณะก่อนบ่ายทีม
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและผมที่เคารพนะครับ นะครับวันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพนักงานขับรถนะฮะเรียกว่าเอ่อเป็นคนขับรถกันแล้วกันนะฮะเป็นรถสองแถวช่วงนี้บ้านเมืองเราก็โอ้โหรถลาเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รถตู้รถเมล์รถสามล้อสองแถวก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะฮะช่วงนี้ทำมาหากินกันลำบากนะครับ แต่ก็รับหมดแหละครับใครจ้างไปไหนผมก็ไป
ดีมาก ไปที่ไหนมั่งบอกให้น้องแจ้งฟังนิดนึง
ต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็มี
มีจังหวัดอะไรมั่ง
ยุทธยาละลิอุทัยธานีชัยนาทระยองชลบุรีตราดจันทบุรีเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบึงกาฬร้อยเอ็ดเพชรบุรีราชบุรีประจวบกาญจนบุรีระนองกระบี่หาดใหญ่ชุมพรพังงาสงขลาปัตตานีสุราษฎร์ธานีนครศรีพี่ก็ไปครับไป
โอ้ แล้วผู้โดยสารขึ้นรถเยอะไหม
เยอะครับ
มีใครมั่งอะอาซิบะซอ
อาซิมอาซออาเฮียอากูลุงปุ่นลุงแป้นป้าแช่มป้าช้อยหนูนิดหนูหน่อยไอ้จุกไอ้โหลนไอ้โกนไอ้เปียไอ้ต่ำไอ้เตี้ยอะไร เยอะครับเยอะครับผมไปแล้วเสียเวลาเดี๋ยวลูกค้ารอผู้โดยสารรอ <coughs> โอเคอ่ะไปแล้ว
ไอ้ จอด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 ใจจะขึ้น
โอ้โหยาย
ฮะ
คนบ้านไหนเขาโบกรถกันข้างหลังแล้ว นี่เขาโบกข้างหน้า
บก เอาเหรอ
เออ
จอดจอดจอด
นี่กูขับรถยังไงให้คนแก่เดินแซงวะ
รถเองไหวไหมเนี่ย
โอ้ไหวสิครับอี
ถ้าวิ่งช้าอย่างนี้ข้าเดินคงจะถึงไปแล้วล่ะ
จอดแล้วครับยายขึ้นเลยครับยายครับขึ้นเลยครับข้างหลังครับยายขึ้นเลยฮะนั่งเลยครับนั่งเลยครับชิดในหน่อยพี่พี่ชิดในหน่อยพี่พี่ชิดในหน่อยครับชิดในหน่อยครับพี่ชิดในหน่อยครับชิดในหน่อยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ชิดในหน่อย
นี่เอ็งเรียกใครพี่ กูนะแก่กับแม่มึงอีกนะ
ผมก็เรียกผู้โดยสารพี่อย่างนี้ทุกคนแหละครับ
อ๋อ
ยายจะไปไหนเนี่ย
มาจากข้างหลังจะไปข้างหน้า
ไม่ใช่ถามว่ายายจะลงไหน
อ๋อลงบันไดหลังนี่แหละ ปีนออกข้างๆถ้าทางจะลำบาก
ยายมาคนเดียวเหรอ
มาทั้งบ้านเลย
มาทั้งบ้านที่ไหนเห็นยายคนเดียวเนี่ย
ก็ทั้งบ้านนะเหลือกูคนเดียวเนี่ย นี่ถ้าได้ผัวใหม่สักคนนะชีวิตคงจะดีกว่านี้ไม่ต้องมาอยู่คนเดียวให้เหงาหอย
เอ้ย กบกบไปเรื่องอื่นเลย
จอดจอดครับ
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนู
อะ
ถอยถอย
ถอยถอยทำไม
อยู่ได้ยังไงอ่ะดูสัมภเวสีจะขึ้นรถ
เฮ้ ผู้โดยสารผม
เอาเหรอ
จอดครับไปด้วยครับ
จอดแล้วครับที่ไหนเลยพี่ข้างในเลยพี่ที่ไหนเลยพี่ที่ไหนเลยครับเธอไปเลยครับอืม
อยู่แถวนี้เหรอ
ครับยาย
แล้วมึงตายตรงไหนอ่ะ
โค้งเนี่ยครับ
ยังไม่ตายเหรอหมายหมายถึงว่าบ้านเนี่ยอยู่ตรงไหน
ยังครับ อ๋อเลยโค้งไปหน่อยครับ
อ๋อไปไหนมาเนี่ย
อ๋อตำรวจเรียกไปสอบมา
สอบปากคำไหม
สอบปากเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวปากเปล่ายังไงวะ
ก็ดูสิยายเนี่ย
โอ้โห นั่นปากหรือบ่อน้ำมันมันโล่งงั้นเนี่ย
ก็ไปสอบปากเปล่ามา แต่ก่อนไปสอบเนี่ยปากผมเนี่ยสามสิบสองเลยนะ
อ๋อสามสิบสองซี่
บนสามล่างสอง
เฮ้ย หน้าตาคุ้นๆเฮ้ยนี่พี่สุเทพศรีใสนี่
โอ้ใช่ครับโชเฟอร์
ใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้โหผมติดตามผลงานพี่ตลอดเลยเล่นตลกอยู่ปะเนี่ย
เล่นอยู่ครับ
เหรอคาเฟ่คาเฟ่ โอ้โห เอ้พี่สุเทพก็แหมอยู่วงการตลกตั้งหลายปีน่าจะรวยไม่ซื้อรถสักคันนะพี่มานั่งสองแถวไหมเนี่ย
โอ้สองแถวธรรมดาก็ไม่เคยนั่งหรอกวันนี้มานั่งนั่งคิดว่านั่งให้หมามันขับ
พูดถูกใจถูกใจ
แล้วน้องขับสองแถวมานานแล้วเหรอ
สิบปีแล้วพี่
โอ้ไม่หาอาชีพอื่นทำอ่ะ
โอ้ขับไปงั้นนะนึกว่าให้หมามันนั่ง
ทีนี้แล้วมีหมาสองตัวเลยแล้ว ถ้าตัวเองขึ้นมาแล้วดูรถคันนี้เหงายังไงไม่รู้ว่ะ
จอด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 
อ้าว เอ้าจะไปไหนเลยไอ้หนู
จะลงไปแป๊บนึงก็ไปต่อเฮ้ย
อ่าจอดทำไมอะป้ายนี้
จอดจอดถึงป้ายนี้แล้วผมนัดกับแฟนไว้จะกะว่าจะพาแฟนไปดินเหนียว
ดินเนอร์ แฟนเองอยู่ป้ายนี้เหรอ
นัดเจอป้ายนี้เลย
เอ้าเฮ้ยคนมันเยอะแล้วแฟนเองคนไหนเนี่ย
แหมยายโบราณเขาบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยถ้าหน้าตาคล้ายกันเนี่ยจะเป็นเนื้อคู่กัน
เอ้าเหรอ
เออ
คนไหนวะ ไม่ใช่ เฮ้ยมันถลึงตาใส่ยาย
ถ้าเป็นแฟนกันจริงนี่มันต้องมันต้องมีคนรับกัน
อ๋อเหรอ
อ่าคนรับยังไง
มันต้องมีการสแกนหน้าใส่กัน
อ๋อมันไปอยู่ใกล้ๆไปด้วย
อ่าแล้ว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  อ่ะพี่ทำดิพี่ทำดิ
เขาจะ
เฮ้ย
ถ้าทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บผมโยนไปปั๊บถ้าเป็นแฟนจะต้องทำได้ทันที
สปีชีส์ตรงกัน
ตรงกัน
เอาลองดู เอาโอ้ ยโยนโยนโยนโอ้ย โยนกลับมาโยนกลับมาลูก เอาทำไม
ตะ
เป็นอะไร
คิว
โอ้
เอ้ยโถ
อ้าว
ว่าตัวอย่างนี้เป็นตะคริวได้ด้วย
มันต้องมีเส้นเลือดผิวหนังมีเอ็นเหมือนเราดิ
อ๋อเหรอ
ผมถึงใต้แล้วไปแล้วครับ
เออโชคดีเว้ย
อ่าโชคดีโชคดี
เดี๋ยวเจอกันนะจ้าเมย่า
อ่า
อืม
อื
อ๋ออีกไกลแม่หนูกว่าจะถึงเนี่ย
มพักใหญ่ๆอะไรยาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โอ้สองแถวสองแถว สองแถวจอด
โอ้โห โบกรถอย่างนี้เดี๋ยวก็ชนตายเราไปคุณ
โอ้ยไม่ชนหรอกถ้าเข้าไปก็กลับรถออกมาได้
เฮ้
โอ้ย
เชิญเลยเชิญเลย
จ้าจ้าจ้า
ชิดในเลยพี่พี่ชิดในเลยครับชิดในเลยครับพี่ชิดในเลยครับชิดในเลยครับชิดไปอีกพี่พี่ชิดไปอีกครับ
ฮะอ๋ออ๋อชิดไหน อ่า
โอ้ย อะไรของเองวะเนี่ย
อะไรอะยาย
ที่จักเยอะแยะไปไปนั่งมานั่งเบียดกันอยู่เนี่ย
อ้าว
แล้วเนื้อตัวนั้นเหม็นไปหมดเลย
โอ้โหดูปากคอแล้วลายก็เขาบอกให้ชิดในอะทำไมอะยายปากดีจะตบปากแตกเลย
อุ้ยตายอุ้ยน่ากลัวโอ๊ยจะตบยาย
เออ ก็ใช่อะเซ
โอ้โห ปากดีนะอีนี่ <laughs> อย่างนี้ต้องเอาคัตเตอร์กรีด
นี่จะบ้าหรือยายเคยเห็นแต่ยายพกหมากพลูยายบ้าอะไรพกคัตเตอร์
ทำไมหรือมึงจะเอาปืนปากกาไหม
โอ้โห ขอโทษจะยายโอ้เกือบตายแล้วไหมเรา
รู้จักยายช่างคนน้อยไปแล้วนั่งดีๆทำมาทำมา
เออจ้าจ้าจ้า
ท้องปูดเงี้ยเป็นอะไรเราอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
เออ
ปูดอย่างนี้เป็นสิวมั้ง
อ้าวไม่บีบเอาหนองออกก็ลูก
เออไม่ใช่สิวยายนี่ที่ท้องบวมๆเนี่ยมีเด็กอยู่ในท้อง
มีเด็กอ่ะ
เออ
เอาแล้วไปนั่งอีท่าไหนให้เด็กวิ่งเข้าไปน่ะ
โอ้ ไปนั่งซักผ้าละมั้ง
โอ้โชคดีนะมันไม่คว้ากำมังเข้าไปด้วย
อะ อะไรของยายเนี่ยฮะโอ้
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ท้องแต่
เหรอ
ท้องกับผัวเออ
โอ้ท้องกับผัว
จ้า
กี่คนแล้วล่ะ
โอ้ยยังสาวท้องแรก
ไม่กูถามผัวมึงอะ
โอ้อะไรของยายนะฮะ
ทำไม
มาถามอะไรผัวกี่คนจะบ้าเหรออายเขาไม่ได้โชเฟอร์ก็นั่งอยู่แล้วมาถามกระทันหันอย่างเงี้ยใครจะไปนับทัน
แค่นี้จะมาคุยแหมกูเนี่ย turn pro มาตั้งแต่สิบสาม
โอ้โห
แล้วก็ข้ามบอร์ดในวงการมาโดยตลอด
ตาย อืมไปไปไปยายนั่งเฉย
อืม
เมื่อนั่งก็ดีอะ
ๆเออโอ๊ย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  โอ๊ยโชเฟอร์
ครับครับพี่
โอ๊ยอีอีกกี่ป้ายจะถึงโรงพยาบาลเนี่ย
อะไรอย่าง
ประมาณสองป้ายครับพี่ครับ
โอ๊ยปวดท้องปวดท้อง
ใจเย็นนะพี่นะแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
โอ๊ยจ้าจ้า
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็น
เอาเดี๋ยวแล้วพี่ใครเนี่ย
เป็นคนขับครับ
เอาแล้วลูกมาใครขับอ่ะ
จะบ้า เอาอีแกแก
โอ้โห โอ้ย
อืมเผลอแป๊บเดียวเป็นโชเฟอร์ซะแล้วไปทางนี้
โอ้โอ้
นี่
อืม
มึงก็ช่วยกันคุยจะตายทั้งรถอีบ้า
โอ้ยก็ปวดท้องอ่ะ
อืม
เอางี้หลังท้องเราไส้อะนะอย่าอยู่นิ่งๆนะมั่งมึงก็อยู่ไม่สุขเลยเดี๋ยวก็ลูกเอาแทงหรอก
จ้าจ้า เออ
เอางี้งี้เอามึงไม่โหนเดี๋ยวยายจะนอนแล้วตื่น
ยายนี่ฉันท้องฉันไส้ฉันไปโหนเหรอ
เออท้องมันจะได้แข็งแรงไปไปไป
โอ้ เอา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 
ไปลูกไป โอ้ยปวดหลังจัง
ขึ้นผิดคันเปล่าวะเนี่ย
เออ
โอ้ยใครวะน่ะโอ้โหเดินมาเอียงมาเลยเอียงมาเลย
เฮ้ยจอด
อืมเย้
อืมจอดก็ดีแล้วมันตรงนี้แหละ
จ้า เฮ้ยนี่รถไม่ใช่ห้องน้ำสาธารณะ จะไปไหนอะพี่
อะ
จะไปไหนเนี่ย
ใครนี่รถอะไร
สองแถวครับ
เหรอ
ครับ
แถวไหนอะ แถวไหน
แถวนู้นก็แถวนี้มั้งรถสองแถวอะ
พี่เหมาได้ไหม
ฮะเหมาไปไหนอะ
เหมาไปขนของ
เหมาขนของได้ได้ได้พี่
ก็เดี๋ยวไปขนไปถึงหน้าบ้านก็ขนเลยมีทีวีตู้เย็นพัดลมมีเตียงมีตู้มีทองคำสิบบาทเงินอีกสองแสน
มี โอ้
ไปถึงหน้าบ้านนะมาปอจอดปุ๊บขึ้นไปขนลงมาเลย
บ้านพี่เหรอ
ไม่รู้บ้านใคร
ฮะ เอาไม่ใช่บ้านพี่ก็ไปขโมยเขาดิไปผมก็ติดคุกกันดิ
ไม่ ไม่ใช่ขโมยอย่าเรียกขโมยเรียกว่ายืมเขามาใช้ก่อน
โอ้ยไปงี้ผมไม่เอาหรอกพี่แต่ถ้าไม่ส่งป้ายหน้าไปได้
ไอ้ ไปได้นะ
ขึ้นรถเลยพี่ขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นพี่
อืม
ชิ้นไหนเลยพี่ขึ้นมาชิ้นไหนเลยครับน้องโหนโหนไว้ระวังเดี๋ยวรถออกแล้วมันจะเคลื่อนเออไปแล้วนะพี่นะระวังนะ
ได้ อืม
รถเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
รถเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้ว โอ้ย
วิ่งทางตรง รถขึ้นสะพาน รถขึ้นสะพาน
อ้าวนี่แล้วทำไมไม่โดดพร้อมกันล่ะพี่
จะพร้อมได้ไงอ่ะล้อหน้าลงไปแล้วล้อหลังเพิ่งลงเว้ย
นี่ เดี๋ยวรถสองแถวบ้านแกยาวไปกิโลเลยไง
แล้วรถสองแถวบ้านมึงยาวแค่คืบเดียวไงวะ
กินเหล้ามาเหม็น
รถเข้าทางลูกลังโอ้โห ทางเรียบ ทางลูกลังโอ้โหทางเรียบ โอ้
นี่ ยังไม่ลูกลังทางเรียบ
โทษโชคหลังมันเสีย
มอไซค์ตัดหน้ารถเบรก จักรยานตัดหน้ารถเบรก
อ้าวโหตีพุ่งแรงมากเลยอะ เนี่ยถึงว่าแล้วเมื่อเช้าทำไมเป็นโชเฟอร์อยากเป็นตัวนี้ แหมสายตา
สามล้อตัดหน้าเบรก
โอ้ยนี่
โอ้กัด
นี่นะเบรกอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยคนหลังเมามันเซมาเนี่ย
อ่ะอีหนู
โอ้ย
อีหนูเอ้ย
จ๋า
เอ็งอะกำลังท้องกำลังไส้ไปยืนอย่างนี้เดี๋ยวก็ล้มไปก็ลูกกันแท้งเอามานั่งลูกเดี๋ยวยายโหนเอง นั่งลูก
ยายจะโหนเหรอ
เออไปนั่งเถอะ
ยายระวังนะเมื่อกี้ตอนเซเซมาเหมือนพกปืนปากกามา
เอานั่งลูกนั่งลูก อ่ะไอ้หนูขับดีๆ
ครับอืม
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยไอ้เทศ เฮ้ยเอ็งเมาขนาดนี้ละหันหน้าไปทางนู้นมึงไม่เมาตายเหรอเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรชินแล้วเคยนั่งมอไซค์หันหลังอยู่
หันมานี่จะหันนู่นทำไมมา ตกใจอะไรวะ
ตกใจแน่ยายอะดิ
เออมาใกล้ๆนี่อ่าอย่าไปยืนไกล
อืม
วัดระยะปะทะ ไอ้ที่ได้
อืม
ไม่มีอะไรตัดหน้าเลยลูก ไม่มีฝูงเป็ดฝูงอะไรผ่านเลย
ผมเข้ามอเตอร์เวย์ยาย
อ้าวไอ้เวนมึงจะเข้ามาทำไมมอเตอร์เวย์ฮะ ขับรถให้มันตื่นเต้นที่ลูกเอ้ยนี่เอางี้เอ็งออกมอเตอร์เวย์ไปเลยนะอย่าให้ยายให้สามร้อยแล้วเข้าทางลูกรังเลยลูก ไปทางลัดเลยลูกไปทางลัด
มันอ้อมมันอ้อม
เออไม่เป็นไรยายให้สองร้อยนะ ออกเลยออกมอเตอร์เวย์เลยลูก <coughs> เจ็บตัวได้หนูนะ
มอไซค์ตัดหน้ารถเบรก สามล้อตัดหน้ารถเบรก สิบล้อตัดหน้าเบรก
นี่มึงจะถอยให้ตกรถเลยไง มึงจะถอยไปไหนนักหนาเนี่ยฮะไอ้ทิศ
ไหนอะยาย
ก็พุ่งเข้ามาสิเดี๋ยวก็หล่นรถหรอกมึงอะ
พุ่งทำไมอะ
พอรถเบรกปุ๊บมันก็พุ่งเข้ามาเลย
ไม่เอาอะโอ้โหพุ่งเข้าไปเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาบาปบาปกลัวบาปเกรงใจ
ไม่โอ้โหไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องเกรงใจนะมีแรงเท่าไหร่พุ่งมาให้หมดเลย เออเข้ามา นี่เดี๋ยวก็ตกรถตายหรอกมึงอะ เฮ้ย นี่บอกตรงๆนะเอ็งอะกินเหล้าอะถึงตายแต่ถ้ากินยายถึงสวรรค์ลูก จัดไปเดี๋ยวจัดให้ดอกใหญ่ๆ
อืม
แม่ รถมึงนี่นั่งสบายดีเนาะ ไม่มีอะไรจัดหน้าเป็ดเปิดไม่มีเลย อ่ะอีหนู เข้ามาเองไปยืนน่ะ
อ่ะ
ดูท่าทางสถานการณ์ไม่ค่อยเลวร้ายเท่าไหร่
โอเคยายนั่งนะยายอ่ะเดี๋ยวฉันยืนให้
โอ้ย ปวดหลังกันหมดแล้ว
เหงาเหรอยาย
เหงาดิ
เหงาเหงาเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง
ขับตั้งเงียบจังมึงอะ
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง อืม
เพลงมันเพลงมัน เฮ้ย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 เออเออเออ
ได้เอ๊ะ ให้ยิ้มเลย อย่างนี้ต้องบีบนมใส่ทิ่มตา
โอ้ยพอแล้ว ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับพวกเราทีมงานซีซ่าฮาจังหนับครับสวัสดีครับ